สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวเปียกจ้ะข้าวเปียกเส้นเนาะ ไทยทางอื่นมันก็จะฮ้องก๋วยจั๊บจั่งซี้นะก๋วยจั๊บญวนจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไทหนองคายเพิ่นจะฮ้องข้าวเปียกเส้นเด้อจ้ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีเนี่ยค่ะ กระดูกเล้งหรือสันหลัง กระดูกสันหลังเนี่ยค่ะ กระดูกเล้ง ก็จะมีขาหมูค่ะ แล้วของเรามันก็ ถ้าผู้ใดมักหางหมู มื้อนี้มันบ่มีหางหมูค่ะ ผู้ใดมักหางหมูก็ใส่หางหมูนำค่ะ เนี่ยหางหมูของเรา อันนี้ขาหมูค่ะ ของเรามีขาหมูล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นเกลือ คั้นน้ำเกลืออิหยังมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นเลือดค่ะ ตัวนี้เป็นเลือด เป็นลูกชิ้นใหญ่เด้อค่ะ เส้นข้าวเปียกหรือเส้นก๋วยจั๊บเราล่ะค่ะ เราจะใส่เส้นประมาณนี้ค่ะ ส่วนผสมของการเฮ็ดน้ำซุปเนาะค่ะ น้ำซุปข้าวเปียก รากผักชี หอมแดง หอมแขกอะค่ะ หอมแขก พริกไทยเม็ด ก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลกรวด แล้วก็พริก พริกตัวนี้เราจะเอาไว้เฮ็ดเป็นพริกต้มเด้อค่ะ เราจะมาไว้เป็นพริกต้ม เฮ็ดเป็นพริกต้มค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหัวผักกาดขาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชี แล้วก็จะมีต้นหอม ต้นหอมค่ะ ต้นหอม เราจะเจียวหอมค่ะ แล้วเราก็หั่นบางๆแบบนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ เอาไปเจียวกันจ้ะพี่น้อง เราก็จะไปเจียวหอมกันจ้ะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันได้ที่แล้วเราก็จะ เจียวหอมค่ะ เราจะหมั่นคนค่ะ เพื่อบ่ให้ หอม มันไหม้ ให้มันแบบสุกทั่วถึงค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยเกลือ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย เราใส่เพื่อให้ หอมเจียวของเรามันแบบกรอบกรอบโดนนะจ๊ะพี่น้อง ให้มันกรอบนานๆ ได้ที่แล้วค่ะ พักไว้เลย เรียบร้อยแล้วจ้า หอมเจียวเรา ก็จะเอา ขาหมูใส่ขาหมูกับ ลงไปเลยค่ะ เราใส่กระดูกแล้วก็ขาหมูลงไปแล้วจ้ะ ก็จะตามด้วย พริกไทย พริกไทยเม็ดโขลกหยาบๆเลยค่ะ ใส่ลงไป อันนี้ประมาณ4ช้อนนะคะ 4ช้อนโต๊ะ หอมแดงหรือหอมแขกบุบ ทุบให้พอบุบค่ะ ใส่ลงไป รากผักชีจ้ะ เกลือค่ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะ รสดี4ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว5ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส ซอสปรุงรส 5 ช้อนโต๊ะจ้า น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลกรวดลงไป 2 ก้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็คั่วหมูใส่กับส่วนผสมทั้งหมดอะค่ะ ให้มันหอม ก็จะหอม ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย ผักชี พอเราเติมน้ำแล้วเราก็จะปรุงเพิ่มด้วยซอสปรุงรสอีกกระบวยหนึ่งเด้อค่ะ 1 กระบวยจ้า เราก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก 1 กระบวย ก็ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ ต้มต่อจนขาหมูแล้วก็กระดูกเปื่อยจ้ะ ทีนี้เราก็จะเอาพริกลงไปต้มเด้อค่ะพี่น้อง เราจะเอาพริกลงไปต้มเพื่อที่เราจะเอาไปปั่น เฮ็ดเป็นพริกต้มค่ะ ได้ที่แล้วจ้ะ พริกต้มเราได้ที่แล้ว เราก็จะเติมน้ำเปล่าต้มสุกเด้อค่ะ ถ้วยหนึ่ง นำไปปั่นค่ะ อันนี้คือพริกต้มสุกที่นำเอาไปปั่นเสร็จแล้วค่ะ ต้นหอมผักชีซอย หอมเจียวที่เราเจียวไว้อะค่ะพี่น้องกรอบกรอบ ใส่หัวผักกาดลงไปต้มค่ะ ใส่เลือดลงไปจ้า น้ำซุปหม้อนี้เราจะเฮ็ดไว้เพื่อ เราเอาไว้กินหลายหลายครั้งก็ได้ค่ะพี่น้อง คือความหมายคือว่าเราจะต้มเป็นหม้อใหญ่ แล้วเราก็จะแบ่งต้มทีละหม้อน้อย ทีละถ้วยน่ะค่ะ เพราะว่าเราก็สามารถที่จะเก็บน้ำซุปนี้ไว้ต้มไว้กินมื้อหน้าก็ได้นะคะ ในครั้งต่อไปนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือ อันนี้เราก็พักไว้เนาะ เวลาเราจะกิน เราก็เอามาตัก ใส่หม้อน้อย ตักแบ่งใส่หม้อแบ่งอะค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปต้มเทื่อละถ้วย เทื่อละหม้อ ค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นหม้อแบบนี้ล่ะค่ะ ต้มทีละถ้วยทีละหม้อ แล้วแต่ผู้ใดจะมักหลายมักน้อย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลูกชิ้นใหญ่ลงไปเลยค่ะ จ้ะ ตามด้วยเส้นเลยจ้า เส้นนี่ก็แล้วแต่เด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักสุกหลายก็เอาลงไปต้มแป๊บเดียวก็เอาขึ้นจั่งซี้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่มักสุกหลายก็ต้มนานแหน่อย่างงี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปตักใส่ถ้วยกันเลยจ้า นี่เราก็ตักเอาลง เทลงไปเลย นี่เราจะต้มเทื่อละหม้อประมาณนี้ล่ะค่ะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย แล้วแต่ผู้มักจ้ะ เนี่ย ขาหมูเราเป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมไปเลยจ้า ต้นหอมผักชีจ้ะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย แล้วแต่ผู้มักจ้ะ ตามด้วยกระเทียมเจียว เอ้ย ตามด้วยหอมเจียวค่ะ หอมเจียวที่เราเจียวเองล่ะค่ะ หอมหอมจ้ะพี่น้อง กรอบกรอบ ตามด้วยพริกไทย พริกไทยป่นจ้ะ แล้วก็ตามด้วยพริกต้ม อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักจ้ะ ใส่หลายใส่น้อย แล้วแต่ ไม่ชอบก็ไม่ใส่ สำหรับคนที่มักเปรี้ยวจักหน่อยหนึ่งก็สามารถใส่น้ำส้มสายชูลงไปในพริกต้มก็ได้ค่ะ แต่ว่าพริกต้มตัวนี้ที่เราบ่ใส่น้ำส้มสายชูลงไป เพราะว่าเราจะเก็บไว้ มันจะเก็บไว้ได้โดนนะคะ มันจะเก็บไว้ได้นาน พู้นล่ะพี่น้อง ป๊าด เป็นตาแซ่บบ่ ลองซิมเบิ่งแล้วจ้ะ นัวนัว คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า ผู้ใดมักเฮ็ดแล้ว เบิ่งแล้วอยากลองเฮ็ดก็เฮ็ดตามได้จ้ะ เฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใด ความนัวความแซ่บก็ปรุงเพิ่ม ปรับเพิ่มตามใจชอบเจ้าของเลยจ้ะ มักรสชาติแบบใดก็ปรุงเอาแหละค่ะพี่น้อง ตามใจปากเรานี่ล่ะ มื้อนี้เราก็พ้อกันส่ำนี้แหละเนาะจ้าพี่น้อง มื้อหน้าเรามาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้แซ่บเสยสูไปแล้วจ้า